ติดชีวิตพอดครับวันนี้มา ยินดีกับ Perfect กับพี่ขิมนะครับ
ใครอยากเซ็ตเร็วรีบเขียนนะลูกนะเขียนเนี่ยวิชาที่เรียนตั้งแต่ม.1
จบแล้วเด็กม .6 ไปเข้ามหาลัยต่อ
ถึงม .6 เขียนเลยเขียนให้เร็วที่สุดเลย
เดี๋ยวตอนมหาลัยถ่ายอีก คิดค่าถ่ายวิดีโอด้วยนะเฟกกับขิม <laughs> ก็นำโดยคุณย่าคุณแม่ลุง พ่อโอมนะ
ชื่ออะไรคะชื่อ
ก็มาแสดงความยินดีที่โรงเรียน
มาเร็วแม่มาเร็ว
บุญวัฒนานะครับ
ไม่เจอมาหาครูได้นะคะบอกชื่อได้เดี๋ยวครูประกาศให้เดี๋ยวเขารออยู่ข้างใน
ก็ ตอนนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งครับตรงทางเข้า ผู้ปกครองต้องลงชื่อกันก่อนนะ โอเคครับก็ถ่ายคลิป เดี๋ยวรอถ่ายรูปตรงจุดนี้นะ ฝึกเอาไว้ตอนรับปริญญาจะได้ถ่ายถูก คุณแม่แต่งตัวเซ็กซี่มาก
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายให้ทางนี้ก่อน เอาถุงมาไว้กับพี่กันมา เอาถุงมาไว้กับผัวมันนะ
จบแล้วนะคะจบแล้ว
ครับ ครับก็
ไปเริ่มต้นใหม่ในรั้วมหาลัยนะคะ
ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะก็ได้เรียนต่อมหาลัยอยู่แล้วตอนนี้
ไม่รู้เลยอะไรยืนยัน
คือได้โควต้าแล้วไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตอนป.ตรีเราก็จะถ่ายกันอีกทีหนึ่ง
ตามเข้ามา พี่น้อง
โอเคครับบรรยากาศก็เป็น ที่แสดงความ <laughs> กับเด็กๆทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวไปถ่ายซุ้มอื่นกันต่อใช่ไหม
เวลานี้ให้เฉพาะผู้ปกครองนะคะ
โอเคครับ
เพื่อนๆนะคะรอช่วงเวลา15:30 น.ตอนนี้เป็นเวลาของครอบครัวนะคะขอเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะคะของลูกๆนะคะ
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ